สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทำนาย เกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวลัคนาราศีกันย์ที่ <coughs> มีปัญหากันมา สองสาม ปี สองสามปีนี้ตลอดนะครับ คำทำนายนี้มีผล ถึงไตรมาสหน้าเลยนะเดี๋ยวหลังไตรมาสหน้าจะทำคลิปละเอียดอีกทีหนึ่ง คือต้องเข้าใจก่อนว่า เกริ่นนำกันก่อนว่า ที่ผ่านมามีมันมีปัญหาอะไรนะครับราหูกับเสาเสาจะช้าราหูจะเร็วราหูเนี่ย จะมีปัญหาตามมาทีหลังแต่ถ้าเสาเนี่ย ปัญหาจะมาก่อนนะครับแล้ว แล้ว จะให้คุณทีหลังแต่ถ้าราหูเนี่ยจะให้คุณก่อนแล้วให้แล้วจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะ มุมมองเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการคาดการณ์นะครับคาดการณ์คาดหวังในอนาคตนะครับมีความรู้สึก ราหูเมื่อเล็งรักเนี่ยจะให้ความรู้สึกระแวงนะครับ มีความไม่ชัวร์มีความคลุมเครืออะไรบางอย่างนะครับ นะครับสถานการณ์จะมักจะมองเห็นโอกาสมองเห็นผลประโยชน์มาก่อนปัญหานะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันว่า มันมีปัญหาอะไรกันนะครับ คือปัญหามันคืองี้ฮะเนี่ย ในช่วงเดือนตุลาคมปีหกย้อนเลยนะย้อนไปเลยนะ ดาวราหูเนี่ยตุลาคมปีหกหกถึงพฤษภาคมปีหกแปดอันนี้ ตอนนี้ดาวเรียงเนี่ยย้อนไปเมื่อตอนตุลาคมหกแปดก่อนจะเกิดปัญหาเนี่ยไอ้ดาวราหูเนี่ย มันอยู่ภพปัตตนิ อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยปีครึ่งอยู่ตรงเนี้ยมันทำให้เกิดเอ่อดาวราหูเป็นความของไม่ความไม่รู้นะครับเป็นความไม่รู้นะครับ ไม่เห็นตามจริงคนที่หลงทางเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่คนที่หลงทางเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ฉลาดนะครับแต่เพราะเขาไม่รู้ทางเขาเลยขับรถหลงเหมือนกันความไม่รู้นะครับ เอ่อบักแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาตามมาถึงดาวราหูครับก็จะให้คุณไปก่อนแรกๆมันจะดีฮะหลังๆมันจะเริ่มมีปัญหาอ่ะ แต่ถ้ามีปัญหาแล้วเราก็ต้องมาตามแก้ทีหลังไงว่ามันไปได้ไหมนะครับ มันมาจากภพอรินะฮะปัญหาอุปสรรคทีนี้แรกๆมันก็จะดีนะครับแต่ว่าดาวราหูมันเป็นอย่างนี้ไงมันเป็นความไม่รู้นะครับเอ่อไม่ได้เห็นตามจริงนะครับคบกันแรกๆก็จะหันแต่ด้านดีเข้าหากันในช่วงเนี้ยเนี่ยตุลาคมปีหกหกถึงพฤษภาคมปีหกแปดโดยที่คนโสดจะเจอความรักหรือว่าเอ่อถ้าคนมีคู่เนี่ยเจอก็จะมีปัญหาแบบนี้ เกิดความไม่เข้าใจกันหรือความไม่รู้นั่นเองนะครับเนี่ย ไม่ได้รู้ตามจริงนะครับมีปัญหาแต่ไม่รู้มีปัญหาอะไรคนมีคู่นะส่วนคนโสดก็เจอความรักแต่ความรักครั้งนี้ก็ไม่ได้อยู่บนความเข้าใจนะครับนะครับอยู่บนความเข้าใจอยู่คบหากันเอาหันแต่ด้านดีเข้าหากันนะครับนะครับหลังจากพฤษภาคมพอมันย้ายออกเนี่ยตรงเนี้ยดาวราหูอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นของการคาดการณ์หรือการคาดหวังด้วยพอมันย้ายมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันออกแล้วไง อ่ามันจะเริ่มเห็นความจริงอะไรบางอย่าง คราวนี้นะครับ พอมิถุนายนปีหกแปดถึงกุมภาพันธ์ปีหกเก้านี่ดูให้ถึงปีหน้าเลยนะ ดาวราหูที่อยู่ที่ภพตนิย้ายมาอรินะครับมันไม่ได้มาเล็งท่านแล้วไม่ได้ภพปัตตนิแล้ว เอ่อมันจะเข้าเงื่อนไขของราหูคือแรกๆมันจะดีนะครับแต่พอมันย้ายออกจะเริ่มเห็นปัญหาใช่ครับ พอมันย้ายออกปุ๊บ นะครับความสัมพันธ์ บางท่านก็รู้สึกเปลี่ยนไปนะครับ คือเขาไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกเขาแค่กลับไปเป็นคนเดิมนะครับ เขากลับไปเป็นคนเดิมนะครับ ที่เอ่อก่อนท่าน ที่ก่อนท่านเห็นน่ะจะเป็นช่วงโปรโมชั่นเป็นช่วงที่หันด้านดีๆเข้าหากัน หลังจากนี้พอผ่านปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะเริ่มเห็นปัญหามันจะเริ่มมีปัญหาอย่างที่บอก แรกๆมันจะราหูเป็นอย่างนี้แรกๆมันจะดีตอนหลังมันพอมันเริ่มมีปัญหามันจะเริ่มเห็นปัญหาแล้วนะหลังจากนี้มันก็จะอยู่สองแบบคือว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าปัญหาหลังจากที่ราหูมันย้ายออกแล้วเห็นปัญหาแล้วสามารถปรับตัวเข้าหาได้แก้ไขได้ก็ไปต่อ ถ้าไม่ได้ก็ต้องหยุดเพียงแค่นี้นะครับบางท่าน บางคนนะครับก็จะผิดหวังนะฮะก็บอกว่าดาวราหูเป็นดาวแห่งความคาดหวังนะครับดาวผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดที่คาดการที่คาดหวังไว้ก็จะรู้สึกผิดหวังนะครับ เอ่อจะเป็นอย่างนี้ครับถึงกฎปลายหกแปดครับรับสภาพให้ได้นะครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเสาร์มันจะย้ายย้ายต่ออีกหลังกุมภาพันธ์นะครับ คราวนี้บางท่านเนี่ยคนคุยก็จะหายไปบางคนเปลี่ยนไปนะครับคืออย่างที่บอกครับเขาไม่ได้เปลี่ยนไปครับแค่กลับไปเป็นคนเดิมพอราหูมันย้ายออกแล้วเนี่ยท่านก็ได้เห็นความจริงแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ สภาพมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังทำให้ท่านมีความระแวงในความสัมพันธ์มันเป็นอย่างนี้ฮะดาวราหูมันเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อขอให้มีสตินะครับแล้วก็ตื่นรู้ได้แล้วนะครับอย่าอย่าอย่ายึดติดในความฝันความหวังหรือความคาดหวังอีกต่อไป นะครับ เพราะว่าตอนนี้ความเป็นจริงมันปรากฏแล้วอย่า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 เชื่อในสิ่งที่ก่อนหน้านี้ที่ท่านเห็นที่ดาวราหูมันเล็งท่านอยู่การกระทำคำพูดหรืออะไรก่อนหน้านี้ให้ดูความเป็นจริงในปัจจุบันที่ดาวราหูมันย้ายออกในช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้ว ให้ใช้เวลานี้พิจารณาและตัดสิน หลังกุมภาพันธ์ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่า เดี๋ยวพอพอคิดไว้แล้วปุ๊บกุมภาพันธ์ปุ๊บฝันโชะเลยว่าจะเอาอย่างไงจะไปต่อพอแค่นี้ นะครับ คราวนี้ พอกุมภาพันธ์ปีหกเก้าหลังกุมภาพันธ์ปีหกเก้ามาเนี่ย พอช่วงดุงกุมภาพันธ์ปีหกเก้าถึงเมษายนปีเจ็ดหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ หกเก้าถึงเมษายนปีเจ็ดหนึ่งเลยนะหกเก้าเจ็ดหนึ่งเลยดาวเสาร์จะย้ายไปภพปัตตนิอยู่ตรงนี้นะครับ ดาวเสาร์เนี่ย จะให้ผลตรงกันข้ามกับราหู นะครับ คือช้าความสัมพันธ์จะช้า จะมีความสัมพันธ์แบบระวังไว้ก่อนนะครับมีความกังวลในความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับมักมองปัญหามาก่อนอันนั้นจะมองโอกาสมาก่อนเห็นไหมจะมองปัญหามาก่อนโอกาสและผลประโยชน์จะระวังและอ่า play safe และข้อดีหลังจากหมดปัญหาที่เหลือคือโอกาสในช่วงตรงเนี้ย อ่าความสัมพันธ์ท่านจะไปแบบช้าๆได้ไปค่อยไปไปช้าๆไปช้าๆนะคบแบบ low profile แบบความสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะแนะนำท่านอีกทีในเดือนกุมภาพันธ์ว่า ถ้าดาวเสาร์ย้ายเข้ามาจะต้องทำยังไงนะครับ แนะนำอีกทีแต่บอกเกริ่นนำไว้ก่อนว่าสถานการณ์จะเจออะไรบ้างนะครับ นะครับ ข้อเสียช้าก็ไม่ได้แปลว่าชัวร์นะครับหรือหนักหน่วงนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะแต่ว่าหลังจากนี้เห็นไหม มันจะตรงข้ามกับราหูราหูเนี่ยแรกๆจะดี แต่พอราหูมันพ้นไปเนี่ยมันจะมีปัญหาแต่เสาจะตรงกันข้ามมันจะมีปัญหาก่อนแต่พอพ้นไปแล้วเนี่ยพ้นไปแล้วเนี่ยจะดีอ่าราหูเนี่ยตอนอยู่อ่ะแรกๆก็ดีหลังๆมีปัญหาแต่ไอ้เสาเนี่ยแรกๆมีปัญหาหลังๆจะดีหลังจากที่ท่านตรงนี้ไปแล้วท่านจะเจอความรักที่ยั่งยืนยาวนานและคำว่าปัตตนิยังแปลว่ายังแปลว่า คู่ค้าคู่สัญญาหากท่านทำธุรกิจเจอคู่ค้าคู่สัญญาแล้วผ่านช่วงนี้ไปได้ แล้วคบหาอย่างจริงใจยั่งยืนหรือมองในภาพรวมได้ต่อไปท่านทำการค้ากับคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนเนี่ยก็รวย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 หลังหลังจากดาวเสาร์พ้นไปแล้วนะ จะดีอ่าแต่ขอให้อดทนทำอะไรทำอะไรแบบดาวเสาร์อะ มองอะไรที่ทำอะไรที่มันยั่งยืนมองอะไรที่มันยาวนานทำอะไรที่มันดีครับผม สู้ๆชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ สุดท้ายแล้วผ่านตรงนี้ไปได้นะครับสิ่งดีๆจะมีเกิดขึ้นแน่นอน